สวัสดีค่ะ Makeup Tutorial วันนี้นะคะ เป็นลุคที่ได้รับการขอเข้ามานะคะ เป็นรูปของชมพู่อารยานะคะ ที่ไปงานเปิดตัวลาเอวิต้าสักอย่างที่อยู่ตรง backdrop เนี่ยนะคะ พิมเห็นแล้วก็หูชอบจังเลยนะคะ แบบเป็นแนวที่พิมชอบคือแบบแต่งออกมาเสร็จแล้วให้มันตามันดูโตๆขนตาดูแบบเปิดๆนิดนึงนะคะแบบเหมาะสำหรับขนตาเล็กอย่างพิมตอนแรกที่คุณเห็นเนี่ยเดี๋ยวต่อจากนี้ไปเนี่ยตอนหน้าโล้นๆเนี่ยหน้าพิมแบบแบนมากอะไรอย่างนี้นะคะพอแต่งมาเสร็จแบบหูตามันเปิดแก้มมันมาปากมันมีอะไรอย่างนี้นะคะมัน work มากและอย่างคือมันแต่งไม่ยากเลยนะคะเพียงแต่ว่าต้องใช้อายไลเนอร์นิดนึงนะคะอายไลเนอร์เพื่อให้มันแบบสร้างบล็อกตาขึ้นมาใหม่ ทีนี้มันก็จะเปลืองเท่านั้นแหละนะ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดเราไม่ได้แต่งบ่อยนะคะแท่งหนึ่งก็น่าจะใช้ได้นานอยู่นะคะเอาละค่ะแต่งง่ายๆวันนี้กับป้าพิมพ์นะคะติดขนตาบนขนตาล่างจัดเต็มไปเลยนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะเริ่มกันที่ใบหน้าก่อนนะคะวันนี้ใช้ไอ้เจ้าซองนี่นะคะยังไม่หมดสักทีนะคะ Q Press Color Fantasy นี้ที่แบบว่าบีบมาแล้วมันเป็นสีขาวๆอย่างนี้แล้วก็พอมา ถูๆกับมือนะคะแล้วมันจะกลายเป็นสีน้ำตาลคือแบบว่าเข้ากับสีผิวเรามากขึ้นมา ถูปุ๊บ มันจะกลายเป็นสีแบบเนื้อๆนะคะเข้ากับผิวเราก็ลงทั่วบริเวณแหละค่ะเหมือนกับที่เราลง BB ครีมทั่วไปนะคะวันนี้หน้าพิมโซมเป็นพิเศษแบบว่ากลับมาดึกเมื่อคืนนี้ก็จะเข้านอนแล้ววันนี้แต่เช้าก็ลุกขึ้นมา <laughs> เฮี้ยนนะคะทำวิดีโอเลยประมาณนี้ ก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะแล้วก็เพิ่มตามความจำเป็นนะคะคือ BB Primer รองพื้นทุกอย่างที่มันเป็น base makeup เนี่ยคุณลงแต่น้อยไม่พอแล้วค่อยเพิ่มนะคะแล้วมันถึงจะแบบว่าไม่ลงมาไหลเกาะอะไรอย่างเงี้ยระหว่างวันบางคนแบบพี่คะไม่เป็นไรก็หูเล่นพอกฟาดเข้าไป2 ml บนใบหน้าในครั้งเดียวอะไรเงี้ยมันเยอะเกินไปนะคะต้องค่อยๆเกลี่ยให้มันลงไปก่อนแล้วถ้าเกิดไม่พอค่อยเติม BB เสร็จแล้วนะคะพิมจะใช้คอนซีลเลอร์นะคะอันนี้เป็น
เติมค่ะ
3D Photoshop ของ Nature Republic นะคะก็ลองหาดูใช้ปริมาณเมื่อกี้พิมพยายามมองนะว่าจะเปรียบเทียบว่าไซส์มันคือเยอะขนาดไหนดีนะคะปลายถั่วเขียวอะไรประมาณนี้นะมันน้อยมากเลยนะคะก็เลยไม่รู้ว่าจะไปเขาเรียกปกติที่บอกใช้ไซส์ประมาณถั่วเขียวถั่วแดงอันนี้มันน้อยมากจนแบบบอกไม่ถูกนะคะคิดรู้กันว่าขนาดว่ามันน้อยเมื่อกี้นะพอเอามันมายีกันระหว่าง2นิ้วนะมันออกมาเยอะพอสมควรนะคะเพราะนั้นเวลาคุณลงอย่างระมัดระวังนะคะ ลงตรงจุดต้องการส่วนมากก็จะเป็นช่วงปีกจมูกมุมปากอะไรพวกนี้นะคะที่สีผิวเรามันจะไม่สม่ำเสมอแล้วถ้าเกิดว่าคอนซีลเลอร์ของคุณเลือกประเภทที่สีขาวกว่าสีผิวเนี่ยก็สามารถจะลงตรงช่วงสันจมูกตรงช่วงหน้าผากนะคะถ้าเกิดคุณมีหน้าผากที่มันยุบลงไปอย่างของพิมพ์นี่นะคะเพื่อให้มันดูแบบว่าตื้นขึ้นมานะคะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเกลี่ยให้เรียบเนียนนะคะอย่าให้มันเห็นว่าแบบแหมเป็นกระจุกเป็นก้อนนะ เอาเนียนๆเลยนะคะ สำหรับคิ้วนะคะ เมื่อกี้นี้เนี่ยพิมใช้ดินสอเขียนคิ้วเขียนก่อนนะคะ เขียนให้มันเป็นโครงๆเราจะเห็นว่าเอ้ยทำไมตรงนี้มันมีแบบ คิ้วที่มันเหมือนมันเป็นส่วนเกินขึ้นมา จริงๆมันคือรูปคิ้วที่พิมมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าลุคนี้ของชมพู่เนี่ยเขาจะออกแนวแบบคิ้วไม่ชี้ขึ้นมากเขาจะ ทิ้งๆอย่างนี้แล้วก็มีหางนะคะ ซึ่งมันเป็นรูปคิ้วปกติของเขา แต่ถ้าเกิดมันไม่ตรงกับของเรามากๆเนี่ยพิมแนะนำว่า ก็ให้เขียนแบบหน้าของเรา <laughs> อย่าไปยุ่งกับคิ้วของเขานะคะ แต่แล้วที่นี่พิมเอาแป้งอันนี้ลงนะคะ ที่ปกติพิมใช้ shading คิดว่าสีมันน่าจะพอได้แต่จริงมันไม่พอนะคะ มันไม่สีเทาพอพิมก็เลยไปเอาสีน้ำตาลบวกกับสีออกเทาๆของอีก palette หนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือสีนี้และก็สีนี้นะคะสองสีสลับกันไปสลับกันมาค่อยๆลงไปเรื่อยนะคะ ให้มันดูเทามากขึ้นเพราะตอนแรกดันเอาสีน้ำตาลที่แบบมีติดส้มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยลงไปด้วยนะคะมันก็เลยเนี่ยพอจะได้นะคะก็จะได้คิ้วที่มีความเข้มพอสมควรพิมพ์ลงตรงช่วงหัวคิ้วนิดนึงให้แบบว่าเป็นแนวไว้ก่อนเดี๋ยวเวลาที่จะ shading ตรงจมูกแต่งกายเสร็จไปหนึ่งข้างแล้วนะคะพอแต่งเสร็จอยากบอกว่ารักลุคนี้มากเลยชอบเป็นสไตล์แบบที่พิมชอบแต่งเวลาแบบไปพวกงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบใหญ่ๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะลุคนี้เนี่ยเขาจะเป็นคือเนื่องจากว่าในรูปที่ให้มาเขาลืมตาตลอดนะคะไม่ได้แบบมีรูปช็อตหลับตาอะไรไม่ให้ด้วยเพราะนั้นบนเปลือกตาจะมีอะไรนั้นสุดแต่จินตนาการเพราะนั้นสิ่งที่พิมใช้คือพิมเอาสีที่เราเห็นตรงช่วงหางตาค่ะที่มันพรึบออกมาให้เห็นนะคะก็คือเอาสีนี้แหละมาใช้บนเปลือกตาแล้วก็สีที่เข้มกว่าลงตรงช่วง เนี่ยค่ะเบ้าตานะคะแล้วก็ติดขนตาปลอมเยอะๆให้เหมือนเนี่ยนะแล้วก็เนื่องจากว่าพิมไม่ได้มีไอ้เพชรเม็ดเพชรนะคะที่เขาเอาไว้ติดตามเล็บหรือว่าตามหน้าอะไรอย่างนี้ได้พิมก็เลยใช้เป็น glitter แทนซึ่งก็พอจะ work กันนะมองไกลๆก็จะวิบวับวิบวับนะคะก็เดี๋ยวมาเริ่มต้นขั้นตอนแรกนะคะถ้าเกิดคุณมัวแต่งข้างนี้อยู่ข้างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตาสองชั้นหลบในหรือตาสองชั้นก็ตามนะคะรีนิดนึงนะคะแล้วเอานิ้วเกลี่ยเพราะมันจะมีน้ำมันที่แบบมาค้างอยู่บนเปลือกตาตรงนี้ได้บ้างนะคะแล้วพิมก็จะใช้
แต่งหน้ากันเลย
อันนี้เป็น MAC Paint Pot นะคะสี Painterly นะคะเป็นเหมือนกับ Eyeshadow Base นะคะลงนิดนึงเผื่อว่าแบบแต่งลุคนี้แล้วอยากจะไปงานอยู่นานๆให้มันติดกันแล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็ลงไปแต่ถ้าเกิดว่าแต่งซ้อมเล่นๆที่บ้านก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ เปลือง <laughs> แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หมดง่ายๆนะมันใช้ได้นานมากนะคะกระปุกนี้5 กรัมพิมใช้มาปีกว่ายังไม่ยุบเท่าไหร่เลยนะคะ เรียกว่าโอเคมากๆเลยจากนั้นสีสันที่จะใช้ในวันนี้นะคะแต่งตาสีแต่งสีตาง่ายมากนะคะวันนี้พิมใช้เป็น palette นี้ของ Avignon นะคะ Brilliant Gold สีที่จะใช้คือสีนี้นะคะแล้วก็สีนี้บนเปลือกตาแล้วก็สีนี้เอาไว้ทับเจ้าอายไลเนอร์สีดำนะคะสีแรกที่พิมใช้คือสีทองอ่อนๆก่อนนะคะ โปะลงไปในแปรง ที่มันฟูๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ลงให้ทั่วเปลือกตาเลย พิมชอบสีทองของ palette นี้มากค่ะเพราะสีทองมันแบบ ทองพอดีพอดี ทองแบบกำลังดีแล้วก็มีประกายวิบวับนิดหน่อยนะคะทำให้แบบมันไม่คือสีทองเวลาที่มันดูสีด้านๆมันก็ดูแปลกๆไปเนอะถ้าเกิดสีทองก็ต้องดูแบบนะส่องประกาย วูบวาบอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากหางออกไปค่ะคือไม่ได้ต้องลากขึ้นนะคะลากแนวตรงกับดวงตาเข้าไปได้เลย แล้วเดี๋ยวพอหลังจากแต่งเสร็จมันสั้นไปอะไรไปแล้วค่อยมาเติมก็ยังได้นะคะเพราะว่ามันอยู่ตรงพื้นที่ที่เติมได้ง่าย นี่ก็คือลงแบบนี้ไปก่อน จากนั้นเปลี่ยนไปใช้แปรงอีกอันหนึ่งนะคะที่คุณจะใช้จิ้มลงในสีทองที่มันเข้มขึ้นเมื่อกี้ใช้สีทองอ่อนสีนี้ตอนนี้ใช้สีทองที่เข้มขึ้นนะคะลงตรงเฉพาะช่วงเบ้าตาอย่างเดียว แล้วก็พยายามเบลนๆเล็กน้อยทาทับลงไปเลยนี่แหละค่ะ สำหรับคนที่ชอบใช้ blending brush นะคะหลังจากที่คุณลงสีด้วยแปรงนี้คุณจะใช้ blending brush อู้ blend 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 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีก็ทำแบบพิมพ์ค่ะเอาแปรง เจ้าแปรงนี่แหละนะคะ blend เข้าไป มันก็กระจายตัวได้เหมือนกันนะคะถ้ามันเลอะถ้ามันอะไรก็ใช้นิ้วช่วย เพราะว่านิ้วเราก็เป็นอุปกรณ์ในการ blend ชั้นดีเช่นกันนะคะเพียงแต่บางคนแหมซื้อมาแล้วอะขอใช้หน่อยนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องปกติใช้ได้จัดไปเปลือกตาแล้วนะคะมาที่ขอบล่างบ้างนะคะพิมพ์เปลี่ยนมาใช้เป็นแปรง
เสร็จจาก
smudge brush หัวเล็กๆแบบนี้นะคะเริ่มที่เจ้าสีทองอ่อนก่อนเหมือนกันค่ะพิมพ์ใช้แปรงอันเดียวนี่แหละค่ะลงทั้งสีทองอ่อนแล้วก็สีทองเข้มด้วยนะคะลงที่ขอบตาล่าง แปรงอันนี้มันดีตรงที่แบบมันค่อนข้างเล็กนะคะแล้วมันก็แพ็คสีของอายแชโดว์ได้ค่อนข้างดี และที่สำคัญหัวมันทู่ๆแล้วจิ้มตาไม่เจ็บมาก <laughs> พิมพ์ว่าแปรงซิกมาที่มันเป็นชุด Precision เนี่ยนะคะมันดีตรงที่ มันเหมาะสำหรับคนตาเล็กๆอ่ะอย่างพิมพ์เงี้ยตาเล็กพื้นที่ตรงไหนมันก็ดูจะเล็กไปหมดนะคะเข้าไม่ค่อยถึงถ้าใช้แปรงที่ขนาดใหญ่เกินไป ก็เลยอันนี้ก็เลยคิดว่ามัน work มากจากนั้นเปลี่ยนมาใช้เป็นสีทองเข้มนะคะทับลงไปบนสีทองอ่อนแต่ว่าให้อยู่ด้านในชิดขอบตามากกว่า ให้เหมือนมันดูมีสีทองอ่อนข้างล่างแพลมออกมาแล้วก็มีเจ้าทองเข้มเนี่ยทับเอาไว้นะคะ จากนั้นพิมใช้อายไลเนอร์ที่เป็นปากกาแบบนี้นะคะที่หยิบมา3แท่งเลยเป็นเพราะว่ามันกำลังจะหมดพร้อมกันทั้ง3แท่งเลยนะคะคือเขียนไปก่อนด้วยแท่งนึงถ้ามันใกล้จะหมดก็เปลี่ยนไปใช้อีกแท่งนึงนะคะจนกว่ามันจะหมดสุดขีดแล้วถึงจะทิ้งมันนะคะพิมก็จะ เขียนให้มันเป็น shape ประมาณนี้นะคะคือว่าสูงเหนือ พับตาขึ้นไปเพื่อที่ว่าเวลาที่ลืมตาหลับตามันจะไม่เลอะนะคะ อันนั้นลองลืมตาดูนะคะแล้วก็เขียนสูงขึ้น ทีนี้ตรงช่วงหางตาข้างหลังเนี่ยเขาวาดให้มันเป็นเหมือนกับส่วนเพิ่มของดวงตานะคะเราค่อยๆลองลากจากข้างล่างนี้ออกไปเลยนะคะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งในการเขียนอายไลเนอร์ของพิมคือพอเริ่มเขียนอายไลเนอร์ปุ๊บหายใจเบาๆงั้นบางทีมือสั่นหายใจแรง นั้นก็ลากกลับเข้ามานะคะ ดูเละๆเทะๆค่อยๆเกลี่ยค่อยๆเขียนไปเรื่อยนะคะเดี๋ยวมันก็จะพอได้เป็น shape เอง ให้เลยว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเอาอายแชโดว์ฝุ่นสีเข้มนะคะมาลงทับอยู่ดี เพื่อเป็นการเซตมัน เชื่อว่าแท่งนี้คงไม่ไหวแล้วนะคะ คือไม่สามารถเขียน <laughs> ให้เกิดมุมได้ เพราะว่ามันทู่เกินเหตุมันหมึกมันหมด อันนี้เขายังชั่วนะคะนี้ยังพอมีหมึก มาเชฟก็จะคล้ายๆกัน ให้มันยาวไปให้เหมือนกับเป็นส่วนต่อของดวงตานะคะแล้วอย่าลืมข้างล่างด้วยนะ ก็ได้แบบนี้แล้วนะคะถ้าเกิดว่าคุณเขียนอายไลเนอร์สูงพอเวลาที่ตาสองชั้นหลบในแบบนี้นะคะเวลาลืมตาหลับตาอะไรปุ๊บเนี่ย มันก็จะเลอะอยู่ในช่วงที่มีอายไลเนอร์เนี่ยแหละค่ะเพราะนั้นมันจะไม่เละ สบาย นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเอา เจ้า อายแชโดว์นะคะที่เป็นสีเข้มที่สุดถ้าคุณมีสีดำอยู่ใน palette เดียวกันกับที่ใช้เนี่ยก็ใช้สีดำได้แต่พิมพ์ขี้เกียจจะไปหยิบสีดำจาก palette อื่นมานะคะเพราะฉะนั้นพิมพ์จะใช้สีน้ำตาลเข้มจาก palette นี้นะคะลงที่ บนเปลือกตา แต่ไม่ใช่เซตเจ้าอายไลเนอร์นะคะหาแปรงไม่เจออีกแล้วนะคะ <laughs> ขอตัวไปหาแปรงก่อนนะคะหาแปรงเจอแล้วนะ <laughs> จะเป็นแปรงอันนี้นะคะแปรงหัวเล็กๆบางๆเวลาเอาไว้เซตอายไลเนอร์นะคะแต่ว่าลืมไปว่าเราจะต้องเขียนขอบตาล่างด้านในด้วยนะคะพิมพ์ใช้เป็นแบบ pencil นี้ของ Revlon นะคะ สำหรับคนที่มีขอบตาด้านใน sensitive มากเขียนปุ๊บน้ำตาไหลหรือว่าระคายเคืองเนี่ยพิมพ์ก็แนะนำว่าข้ามขั้นตอนนี้ไปนะคะเพราะมันไม่คุ้มถ้าเกิดคุณจะต้องแบบมาตาเจ็บหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าการแต่งหน้านะเราก็แต่งเท่าที่สภาพร่างกายเอื้อมหน่อยนะคะจากนั้น มาละแปรงอายไลเนอร์นะคะก็จุ่มลงในสีที่เข้มที่สุดที่อยู่ใน palette นะคะหรือว่าถ้าเกิดคุณมีคุณก็ใช้เป็นสีดำไปนะคะ พิมก็จะเซต อายไลเนอร์เมื่อสักครู่นะคะ ตรงที่มันดูไม่ค่อยเรียบร้อยก็เอาเนี่ยค่ะเอาแปรงค่อยๆเกลี่ยๆให้ขอบมันดูเนียนมากยิ่งขึ้นแต่ว่าถึงเวลาแล้วมันเห็นมากไหมมันก็เห็นไม่มากอยู่นะคะเพราะว่าขนตาปลอมมันก็จะขึ้นมาฟึบปิดไว้เพราะนั้นเป็นลุคที่แบบแต่งกากๆได้เลยสบายมาก ไม่ต้องคิดเยอะแค่ให้มันดูแบบดำๆมึนๆเบลอๆไว้เลยค่ะใช้ได้ละ ใครชอบเขียน inner เขียน inner ไปด้วยได้นะคะมันก็จะดูเข้มมากแต่ของพิมเนี่ยพิมว่าพิมแค่นี้พิมก็พอแล้วและยาวเวลาเขียน inner ทีไรจะกระจีแล้วก็แบบน้ำตาจะไหลตลอดเวลานะคะสำหรับขนตาปลอมนะคะวันนี้ขนตาปลอมใช้ขนตาล่างด้วยเพราะว่าจากในลุคเนี่ยคือเขาปัดเยอะมากแล้วพิมไม่มีปัญญาจริงบอกตรง <laughs> ด้วยสภาพขนตาจริงที่มีอยู่บนหน้าที่ตรงขอบล่างของ เนี่ยนะคะมันน้อยมากปัดไงมันก็ไม่มีทางที่จะให้ได้เห็นขนาดนี้นะคะเพราะนั้นวันนี้เนี่ยพิมใช้ ขนตาปลอมนะคะที่เป็นขนตาล่างแล้วก็ตัดความจริงมันจะเป็นเนี่ยค่ะอันนี้กับอันนี้ต่อกันเป็นช่วงยาวๆนะคะที่พิมก็ตัดสี่ช่อหน้าทิ้งไปเพราะมันงั้นมันจะเยอะเกินมันจะแบบ แผงใหญ่มากนะคะพิมก็ตัดมันออกซะหน่อยหนึ่งนะคะสี่ช่ออย่างที่บอกแล้วก็จะเหลือ เท่านี้นะคะ ซึ่งเวลาที่พิมติดเดี๋ยวพิมจะติดลงบน แนวของอายไลเนอร์ที่เขียนเอาไว้จะไม่ได้ติดที่แนวขอบตานะคะเพราะว่าตอนนี้เสมือนเราสร้างขอบตาใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะก็คือจะติดอันนี้ไปจากนั้นเนี่ยสำหรับบนดวงตานะคะพิมจะใช้เป็นเซตนี้ ซึ่ง ทั้งยาวทั้งงอนทั้ง หนาพอสมควรนะคะ fake มากอะติดแล้วก็รู้ว่า fake นะคะแล้วก็แถมไอ้เจ้าชุดเนี่ยพอเราติดปุ๊บเนี่ยมันมักจะด้วยความที่มันงอนจัดแล้วตาพิมเนี่ยมันปูดออกมาข้างหน้าเล็กน้อยนะคะพอติดปุ๊บมันก็จะเชิดขึ้นอย่างนี้นะคะซึ่งประหลาดมากเหมือนกับในแบบมากเลย <laughs> ดีใจนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพิมจะไป ปัดดัดติดนะคะกลับมาเจอกันเสร็จดูฟูขึ้นมาทันทีเลยนะคะจากนั้นนะคะก็แน่นอนเติม
ติดขนตา
glitter นะคะตรงช่วงหางตาพิมใช้ glitter นี้นะคะจริงๆแล้วคุณจะใช้อายไลเนอร์ที่มันเป็น glitter สีทองสีอะไรของยี่ห้ออะไรก็ได้นะไม่ได้ต้องยี่ห้อที่อันนี้ที่พิมใช้นะอันนี้ของยี่ห้อ Next เพราะว่าอันนี้พิมเข้าใจว่าตอนนั้นเนี่ยได้มาจากร้านพี่ตุ๊กนะคะซึ่งพี่ตุ๊กก็คือหิ้วมาจากเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้มีขายต่อแล้วมันอาจจะแบบหมดรุ่นไปแล้วก็ได้อะไรเงี้ยเพราะนั้นคุณลองหายี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นอะไรก็ได้ที่มันทำหน้าที่ได้เหมือนกันนะคะคือเป็นอายไลเนอร์ glitter แบบนี้นะคะ โหลดลงไปเลยอยากจะให้มันเยอะแค่ไหนนะคะให้มันประกายสุดขีด แต่อย่าเยอะเกินไปนะคะแล้วพิมก็จิ้มเข้ามาตรงช่วง ระหว่างขนตา นิดนึงมันจะได้ดูแบบแหมมีช่วงต่อเนื่องว่าไม่ใช่แบบมีกระจุกอยู่ข้างหลังอย่างเดียวนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายของดวงตานะคะก็แน่นอนเราต้องไฮไลท์ใต้คิ้วหัวตาเลยนะคะใช้สีนี้เลยค่ะ palette เดียวกันเพราะนั้นวันนี้เนี่ยใช้ครบทั้ง4สีใน palette นี้เลยนะคะ ดูสว่างขึ้นมาเนาะ แล้วก็ตรงช่วงหัวตานะคะ จากนั้นพี่มาชอบใช้ สีที่ใช้ในไฮไลท์เนี่ยนะคะมาลงตรงช่วงนี้ด้วยเพราะบางทีนะเป็นการแบบปัดไอ้ฝุ่นพวกสีเข้มๆหลายนะคะที่มันลงกระเด็นลงมาติดแล้วมันก็ทำตัวเป็นไฮไลท์ช่วยไปด้วยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็มาเช็คแล้วค่ะว่าหางสองข้างเรา ยาวเท่ากันหรือเปล่าสีเข้มเท่ากันไหมพิมพ์รู้สึกว่าข้างนี้ยาวกว่านิดนึงแล้วเข้มกว่านิดนึงรู้สึกเหมือนกันไหม เอาแปรงอันที่ใช้ตอนแรกเนี่ยนะคะจุ่มในสีทองอ่อนแล้วก็เคาะออกนิดหน่อย ค่อยๆเติมตามแนว ลากยาวไป นะได้แล้ว เท่านี้เองนะคะก็เสร็จในส่วนดวงตาแล้วค่ะ ถึงส่วนต่างใบหน้านะคะ shading นะคะนี่คือสีเดียวที่ตอนแรกลงที่ตรงคิ้วเนาะ <laughs> ไปลงผิดพลาดเลยนะคะได้คิ้วที่สีส้มเกินไปนะคะ แล้วตอนนี้ก็ จริงๆแล้วสีอันนี้เนี่ยคล้ายกับสีตรงด้ามจับของอันนี้มากเลยเนาะพี่เพิ่งจะสังเกต ชมพู่เขาอาจจะไม่ได้ต้อง shading ก็ได้ค่ะหน้าเขา perfect มากแต่พี่ว่าดูจากในรูปนี้เขาก็เฉดเยอะเหมือนกันนะหน้าผงหน้าผากอะไรเฉดหมดเลยนะคะหน้าดูเรียวกลมปิ๊กเลย เพราะนั้นใครมีปัญหาตรงไหนอยากจะให้มันหุบไปอยู่ข้างหลังนะคะเฉดลงไปค่ะแต่อย่าเยอะเกินนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดินกลางวันนะคะเดินกลางวันเฉดเยอะปุ๊บดับ <laughs> เพราะมันเหมือนโดนโคลนสาดมานะคะถ้าเกิดคุณไปงานกลางคืนงานโดนแสงไฟจัดๆเฉดเข้าไปนะคะไม่เฉดปุ๊บซีดแบนแปดแต่ทันทีเลยนะคะ จากนั้นให้ลง blush on ก่อนแล้วกันนะคะวันนี้สีที่เขาใช้เนี่ยเป็นสีโทนส้มชมพูนะคะเพราะฉะนั้นพิมจะลงสีโทนส้มก่อนนะคะซึ่งก็อยู่ใน palette นี้เหมือนกันนะคะเป็นสีออกโทนส้มอันนี้ โหลดเข้าไปที่แปรงเลยนะคะ เคาะลงไปแล้วก็มาหมุนที่หลังมือนิดนึงค่ะเขย่าเขย่า ก็ลงที่แก้ม เช่นกันพิมก็เพิ่งจะแบบว่ามาสำนึกได้นะคะหลังจากพักหลังนี้มีโอกาสไปงานไปอะไรอย่างเงี้ยปรากฏมีวันนึงแต่งหน้าธรรมดามากแล้วก็ ไม่ได้ตั้งใจแต่แบบว่าบล็อกเกอร์ไปเยอะมากป้าไปถึงยืนตัวซีดซีดเป็นแบบ ปลาต้มอะไรอย่างนี้เลยค่ะคือก็เลยรู้ว่าถ้าเกิดต่อไปนี้เนี่ยไปงานนะคุณต้องจัดอัดแน่นเหมือนกันนะคะไม่งั้นเนี่ยมันจะซีดมากเมื่อเทียบกับคนอื่นที่ถ่ายรูปด้วย จากนั้นนะคะอีกสีนึงที่ใช้คือจะเป็นสีชมพู ชมพูอ่อนนะคะชมพูนี้ ปัดที่ตรงช่วงหน้าแก้มเพิ่มเข้าไปอีกหน่อย palette นี้เลิกผลิตไปแล้วนะเท่าที่พิมจำได้ BSC เนี่ยนะคะแต่เขามี palette อย่างเงี้ยผลิตออกมาเรื่อยๆคุณก็ลองดูแล้วกันถ้าเกิดชอบไปพวกประเภท palette อะไรแบบนี้นะคะ คือลุคนี้เนี่ยนะคะจัดแน่นทั้งตาทั้งแก้มเลยนะคะเพราะว่า พิมเห็นจากในภาพเนี่ยคือแบบไปเหมือนเป็นงาน press con อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเยอะอะต้องเยอะ <laughs> จากนั้นนะคะสำหรับแป้งวันนี้เนี่ยพิมเลือกที่จะใช้เป็นแป้ง แข็งแบบนี้นะคะเป็นแป้งผสมรองพื้นอัดแข็งนะคะ เพราะว่าเราต้องการความเรียบเนียนเป็นพิเศษถ้าเกิดวันธรรมดาคุณใช้เป็นแป้งแข็ง แป้งฝุ่นอัดแข็งธรรมดาหรือว่าจะเป็นแป้งฝุ่นธรรมดาก็ได้นะคะ สำหรับลิปสติกนะคะก็คือจะใช้เป็นสีออกโทนส้มเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยพิมจะเริ่มโดยการใช้ lip liner ก่อน lip liner นะคะ lip liner เดินไปไหน <laughs> วันนี้ของหายบ่อยมากนะคะอันนี้ของยี่ห้อ It's Skin นะคะนี่ซื้อมาจากเกาหลีกันไม่รู้ว่าที่เมืองไทยจะหาได้จากที่ไหนนะแต่สีโทนนี้ว่ามันมีขายแหละนะคะไม่ยากเดินหาดูแล้วก็เจอ ลงเป็นพื้นไว้ก่อนนะคะจากนั้นเอา เจ้า ลิปนะคะพิมจะใช้ลิปอันนี้ สีออกโทนส้มอันนี้นะคะมาลงที่ริมฝีปากนี้พิมจะใช้เป็นแปรงนะ ส่วนมากหลายๆครั้งคุณจะเห็น เอานิ้วถูไปเลยนะคะแต่เนื่องจากถ้าเกิดว่าใช้ lip liner ไปแล้วเนี่ยอยากจะแต่งแล้วให้มันดูเรียบร้อยนะคะพิมคิดว่าใช้แปรง ฝนลงในสีอย่างเงี้ยค่ะโหลดแปรงขึ้นมานะคะแล้วทาจะเรียบเนียนกว่า สีนี้โอมากๆค่ะ ถอยมาไกลๆถอยมาไกลๆดูดีกว่าใกล้ๆนะเพราะใกล้ๆแบบตามันใหญ่มากนะคะมันจะดูโอ้โหเฟกสุดขีด นะคะเอาละค่ะลุคนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครทำผมสวยๆทำผมได้เอาเลยนะคะพี่ว่าลุคนี้เป็นลุคที่แต่งได้แต่งดีแต่งไปข้างนอกอะไรอย่างนี้ work มากๆเลยนะคะไม่ได้ใช้เวลามากมายคือมันทำให้ตาดูโตขึ้นจริงแต่ตอนแรกตาพิมพ์เล็ก <laughs> เล็กนิดเดียวเม็ดแอลมอนด์จริงๆนะคะอันนี้แบบโหดูโอเคมากๆเลยชอบเวลาอาจจะต้องแต่งลุคนี้ไปข้างนอกเองบ้างนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ